สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังมาเบิ่งเรือสำราญกำลังเข้ามาจอดอยู่ท่า ซินยาลาย ที่เราเห็นไกลๆพุ่นก็เป็นท่าเรือ ไวกิ้ง อันนี้ก็ ซินยาลาย ป๊าดเรือใหญ่เนาะพี่น้อง มาเด้อ มาล่องเรือนำเดียว อยู่ประเทศฟินแลนด์ นี่ เรือเพิ่นก็เข้าฝั่งแล้ว ตอนนี้เรือกำลังเข้าฝั่ง กำลังจอดท่า นักท่องเที่ยวน่าสิหลายคน นักท่องเที่ยวก็สิประมาณสัก 2-3 พันคนได้ เพราะว่ามันเป็นหน้าฮ้อนไหม คนมาเที่ยวหลาย เบิ่งเฮากำลังถ่ายเบิ่งตอนที่เขาเจ้าสิกลับเรือ เขาเจ้ากลับแนวเรือ ยี่ห้อนี้ชื่อว่าซินยาลาย อันตรงกันข้ามพุ้นก็เป็นยี่ห้อ ไวกิ้งนะ โอ้ มีแต่เรือสำราญพี่น้อง เรือเขาเจ้าก็สิล่องมาจากทางอเมริกา ทางนอร์เวย์ ทางสเปน ไหลมาแล้วตามแม่น้ำทะเลบอลติก นี่ เบิ่งเพิ่นสิกลับเรือแนวเลย ตอนนี้กำลังหมุนหัวเรือ เอาะทางอ่าว หันท้ายเรือไปทางเมืองหลวง นี่พี่น้อง อย่าถ่ายให้เห็น เยอะเห็นนำเดียว นี่ อู้ เรือใหญ่คักขนาด เบิ่ง อันนี้ก็เยอะพี่น้องเห็นว่าเขาจอดเรือเป็นแนวเรือ ให้เขาเจอเด้อพี่น้อง <laughs> จอดเรือเป็นแนวเรือ ภาษาอาจสิเป็นภาษาฟังยะแน่ แต่ก็อย่าให้ได้ยิน อย่าให้ได้ฟังว่าภาษาญ้อ ภาษาผู้ไทยเว้าแนวเลย นี่ครับ โอ้ บ้านหลังนี้ก็งามเนาะ บ้านหลังนี้พุ้นน่ะ อยู่กลางป่าคนเดียวเลย อยู่กลางเกาะคนเดียว นะ โอ้ เขาเจ้ากลับเรือสุดยอดอีหลี เก่งคัก เห็นบ่ เทิงๆ ก็สิมีนักท่องเที่ยวมายืนถ่ายรูปเมืองเด้ เพราะว่าอยู่สูงๆ นี่มันสิมองเห็นเมืองเฮลซิงกิ เห็นชัดเจนเลย เพราะว่ามันอยู่สูง เห็นโบสถ์ขาว โบสถ์แดง เห็นพระราชวัง เห็นถนนคนเดิน เห็นท่าเรือ โอ้ เห็นทุกอย่าง เพราะว่ามันประมาณว่า 360 องศา เนี่ย ตอนนี้กำลังสิเบิ่ง อู้ เรือใหญ่ๆ ไหม กลับสบายเสย คลองก็มีใหญ่เด้ คลองน้อยๆ นึง เขาเจ้าก็ยังกลับได้เนาะ ไวกิ้งนี่สีเฮาประมาณสักจอดท้าอยู่ประมาณสัก 9:15ส่วนเรือซินยาไลกับสีเฮาจอดประมาณ 10:30 ประมาณนี้ละมีตั้งเดียว โอ้งามงาม คนเห็นเนาะนักท่องเที่ยวอยู่ เทิงๆน่ะเขามายืนถ่ายรูป หลายคักนักท่องเที่ยว นี่ โอ้เรือใหญ่คักเรือใหญ่คัก เรือกำลังเข้าท่า พี่น้องได้เห็นกระซ้ำได้มานำแล้วเนาะ พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกระซ้ำได้มานำ มีได้ถ่ายง่ายๆนี่พี่น้องนี่ จังหวะดีพอดี มากินกาแฟอยู่ร้านกาแฟข้างท่าเรือก็เลย เห็นเรือเขาจอดก็เลยจับวิดีโอมาถ่ายไว้ก่อนนะ ว่าเรือ ใหญ่ๆนี่มันเขาจอดคือจอดรถอยู่บ่เขาเสื้อเกียร์ถอยหรือเกียร์ข้างหน้า เอานะ ป๊าดเนาะ มีแค่ลำน้อยๆโพดโพมะโม่มาแตง น้ำกับนิ่งดีได้พี่น้องเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำปกติเรือใหญ่เฮาท้านี่มันสิมีคลื่นตีตึบตับตึบตับตึบตับ อันนี้คลื่นมีไหม คนขับกะเก่งคนออกแบบกะเก่ง มาแล้วเห็นว่าพี่น้องมาแล้วนี่ มาแล้วเลยจอดท้านี่ ป๊าด นี่ เลยกำลังจอดกำลังเข้าท้า โอ้การจอดข้าเจ้านี่ สีนิ่มนวลบ่ นิ่งอีหลีพี่น้อง น้ำมีขยับเลยไหม โอ้ อย่าได้สักลำเลยนะพี่น้องเนาะเรือสำราญ พาพี่น้องอยู่ประเทศไทย ลองเล่นเบิ่งลองแม่น้ำโขง <laughs> ว่าเล่นว่าเล่น อย่าถือสาพี่น้องอย่าถือสาว่าโนโฮโมน มาแล้วมาแล้ว เบิ่ง โอ้สุดยอดสุดยอด นี่ พุ่นท้ายยังมีขั้นได้สุดอยู่ นั่นนะ ท้ายมีขั้นได้สุดเลย โอ้ พู้นนะครับ อันนี้ก็ท่าเรือเฮลซิงกิ อยู่ประเทศฟินแลนด์ นี่เขาก็สิมี บ้านเฮาแม่นสนามบินเขาก็เอิ้นงวงช้าง อันนี้ก็เป็นบ่อนประตู เอิ้นนักท่องเที่ยวเพิ่นออกมาจากเรือแล้วก็ขึ้นมาทางบก นี่ โอ้ นิ่งอีหลีคนจอดแหม เออ เก่งคัก เก่ง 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 คนจอดนี่ พุ้นครับ เห็นบ่เทิงๆ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิเตรียมโต เตรียมโตลงมาแผ่นดินใหญ่แล้ว นั่งอยู่เทิงเรือ 17 ชั่วโมง ล่องมาจากประเทศสวีเดน ผ่านทะเลบอลติก บัดนี้ก็สิได้เฮาแผ่นดินใหญ่ อันหน้าต่างที่เฮาเห็นน่ะก็คือเป็นห้องพักเด้พี่น้อง เป็นห้องพัก เป็นผับ เป็นบาร์ เป็นคาสิโน เป็นร้านอาหาร มีทุกอย่างโลดอยู่เทิงหั้นน่ะ ประมาณว่านักท่องเที่ยวมานี่ก็คือบริการทุกอย่าง มาแล้วมีความสุขประมาณนั้น นี่ข้างล่างก็สิมีเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เพิ่นถ้าเอาเสื้อมัดบ่อนเรือนี่แหม เอาเสื้อมัดสมอเรือนี่ เบิ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังถ้า นี่กำลังเฮาพอดแล้ว นี่กำลังเฮาจอด เบิ่งอันนี้ก็เรือใหญ่ๆ คนสามคนหนึ่งแหม โอ้ กินยาป๊อปอายบ่ เพิ่นคือเก่งคักแท้ คนน้อยๆ หนึ่งมันส่ำมดโลดพู้นน่ะ สิดึงเสื้อเสย ดึงเสื้อได้เสยนะครับพี่น้อง นะ ก็สิมีเจ้าหน้าที่เพิ่นเอาเสื้อมาเฮ้อ แล้วก็สิดึงเฮาผูกกับข้าง ข้างก็เอิ้นว่า ผูกกับ บ้านเฮาก็เอิ้นตอแล้วเนาะ นี่ครับ โยนสมอลงมาแล้วนี่ เขาเจ้าโยนสมอลงมาแล้ว ดึงเฮาแล้ว ดึงเฮาแล้ว กำลังสิดึงเฮาท่า นี่ โอ้ คนจอดเขาเจ้าจอด สุดยอดอีหลี นี่เริ่มเสิร์ฟเกียร์ถอยแล้ว เริ่มเห็นน้ำตีแล้วนี่ แสดงว่าเขาเจ้ากำลังเสิร์ฟเกียร์ถอย นี่เห็นเนาะพี่น้อง เกียร์ถอย เกียร์ถอยเลย โอ้ สุดๆ เลยนี่ เอาพี่น้องเบิ่งก็ส่ำได้มานำแล้วเนาะ เบิ่งไว้ หาเทื่อได้มาล่องเรือสำราญอยู่ประเทศฟินแลนด์ อยู่ประเทศสวีเดน เรือกำลังเฮาจอดได้แล้วนี่ พนักงานเขาเจ้าก็เตรียมตัวสิไปทำความสะอาด ไปรับของขนส่งมา นี่เห็นบ่ เทิงๆ คนก็มีคันได้ลงมา เพราะว่าเรือก็สิจอดฮอดประมาณ 16 นาฬิกา หรือประมาณสัก 4 โมง 5 โมงก็สิกลับประเทศสวีเดน ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง สบายดี